สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้เป็นทาวน์โฮม 4 ชั้นนะครับอยู่หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับหมู่บ้านอนันตราทอปิคอลนะครับอยู่ซอยหัวหมากซอย 11 นะครับเข้าซอยมานิดเดียวนะครับประมาณสัก 200 เมตรเป็นทาวน์โฮม 4 ชั้นหลังมุมนะครับนี่หลังนี้ไปชมกันเลยครับ นี่เลย ในภายในโครงการนะครับก็ร่มรื่นน่าอยู่มากนะครับทำเลดีมากๆเข้าออกได้หลายทางนะครับเข้าทางศรีนครินทร์ได้เข้าทางรามคำแหงได้เข้าทาง พระราม 9ก็ได้นะครับเส้นหลังรามหัวหมากนะครับก็เดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้หลายทางนะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าจากถนนหัวหมากนะเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก200 เมตรถนนศรีนครินทร์ประมาณ700นะครับแยกลำสาลีประมาณ2กิโลขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็นิดเดียวนะครับประมาณกิโลครึ่งนะครับ ถนนพระราม 9 ประมาณ3กิโลครึ่ง4กิโลมราม เอแบค นะครับ เอแบค ประมาณ2กิโลมรามประมาณ3กิโลนะครับ นี่เลยสวยๆทำเลดีหลังมุมหน้าบ้านหันทิศใต้นะครับหลังนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ทาวน์โฮม4ชั้นหลังมุมนะครับ หน้าบ้านกว้างนะครับจอดรถในบ้านได้2คันหน้าบ้านได้อีก1คันนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับพื้น เป็นปูเป็นแกรนิโต้นะครับแผ่นใหญ่ 60x60 เซนนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบมี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เกือบทุกห้องนะครับเดี๋ยวไปดู พาชมเรื่อยๆนะครับนี่ เพดานสูงนะครับโปร่ง นี่โถงชั้นล่างเป็นรูปตัว L มาถึงนี่เลย ห้องน้ำมี5ห้องห้องนอนมี4ห้องนะครับ4ห้องนอน5ห้องน้ำนะครับอันนี้ สภาพพร้อมใช้งานได้อยู่นะครับนี่อนันตราทอปิคอลนะครับหมู่บ้านนี้ไม่มีสายไฟระยงระยางหน้าบ้านนะครับเป็นระบบ ฝังพื้นดินหมดนะครับ ด้านหลังต่อเติมหลังคา ให้แล้วนะครับก็เต็มพื้นที่เลยทำเป็น ลานซักล้างเป็นครัวนอกก็ได้นะแล้วก็ปั๊มน้ำแท่งน้ำมีแถมให้แล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่เลยนี่เลย อยู่ด้านหลังมอรามนะครับถนนหัวหมากเข้าซอยมานิดเดียวประมาณสัก200 เมตรนะครับ ใช้ถ้าท่านใดที่ทำงานในเมืองนะครับจะใช้ บริการรถไฟฟ้านะครับก็สายสีเหลืองได้นะครับใกล้ๆนะครับสายสีส้มก็เส้นรามคำแหงอีกประมาณ 3-4 ปีก็ได้เปิดใช้บริการนะครับอันนี้จาก ห้องโถงชั้นล่างนะครับภายในบ้านออกไปหน้าบ้านแบบนี้ นี่เลยอ่ะตรงนี้ บันไดมีกั้นประตูบานสไลด์นะครับเวลาติดตั้งแอร์จะได้ไม่เปลืองมากนะครับมี เป็นบานสไลด์ปิดนะครับนี่ไปเดี๋ยวไปชมชั้นถัดไปนะครับ นี่เลยบันไดเป็นโครงสร้างไม้นะครับโครงสร้างคอนกรีตพื้นไม้ ขึ้นบันไดมาชั้น 2 ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับใหญ่ๆเลย นี่เลยนี่เลย ตรงนี้จะทำเป็นออฟฟิศทำเป็น ที่พักอาศัยได้นะครับ หลังนี้ หน้าบ้านหันทิศใต้ทิศใต้ลมดีนะครับ โถงตรงนี้กว้างมากเลยกว้างมากเลยนะครับ ชั้นนี้เขาจะทำเป็น ตรงส่วนนี้เป็นห้องโถงโล่งๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้มีเคาน์เตอร์นะครับทำครัว ทำเคาน์เตอร์ครัวไว้เนี่ยประมาณนี้ มีเครื่องครัวครบนะครับ มีเคาน์เตอร์ มี เตาไฟฟ้า มีซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์สแตนเลสก็ ชุดนี้ built-in เข้ารูปสวยงามนะครับ แถมให้ทั้งชุดนะครับ นี่เลยนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นี่แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่อง ติดตั้งตู้เย็น นี่เลยนี่เลยอนันตราทอปิคอลนะครับ หัวหมากซอย 11 เข้าซอย 200 เมตรนะครับ อันนี้ห้องน้ำที่ 2 นะครับ ห้องน้ำที่ 2 อยู่ชั้น 2 นะครับ นี่มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ ห้องน้ำโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นถัดไปนะครับ 2 ชั้นแล้วไปดูชั้น 3 กันต่อนะครับ บันไดเป็นโครงสร้างคอนกรีตทุกชั้นนะครับนี่พื้นไม้สวยๆแบบนี้เลย อ่ะขึ้นมาถึงชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 ก็จะมีกั้นห้องนอนไว้อีก 2 ห้องนะครับ ด้านซ้าย 1 ห้อง ด้านขวา 1 ห้องนะครับ นี่เลยนี่เลยก็พื้นชั้นบนตรงนี้จะเป็นลามิเนตนะครับลามิเนต นี่เลย เปิดหน้าต่างตรงนี้มี terrace นะครับ เปิดหน้าต่างออกไปก็จะเป็นวิวอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆ เวลาเปิดประตูลมเย็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดออกไปให้ดู นี่เลย ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ก็เป็นสวนหย่อมของอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่ชนกับบ้านคนอื่นนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 นะครับ 2 กับ 3 เนี่ยห้องขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ลงเตียง 5 ฟุต 6 ฟุตได้อยู่นะครับนี่ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ 3 ชุดนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้มี 2 ชุดเป็นบานสวิงนะครับ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้จะเป็นบานสไลด์ ก็ด้านหลังบานใหญ่อยู่ ผ้าฉาบเรียบนะครับ นี่เลยนี่เลย ลงเตียง 5 ฟุตได้ 6 ฟุตได้นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านี่ตู้เสื้อผ้ามาลงตรงนี้ 5 ฟุต 6 ฟุตได้อยู่นะครับนี่หรือจะกั้นประตูตรงนี้ก็ได้นะ กั้นประตูก็จะเป็นห้องแต่งตัวไปนะครับ นี่ห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนี้นะครับ ก็ นี่สวยๆแบบนี้เลย หมู่บ้านอนันตรานะครับ หัวหมากซอย 11 นะครับ ไปเดอะมอลล์บางกะปิไป ซีคอนนะครับสะดวกมากหลังนี้ใกล้ห้างสรรพสินค้าเยอะเลยนะครับแล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้านะครับเส้นศรีนครินทร์เส้นรามคำแหงนะครับ2สายเลยเลือกขึ้นเอาได้เลยนะครับว่าท่านใด สะดวกเดินทางด้วยสายไหนก็ จัดได้เลยนี่ โอเคเดี๋ยวไปดู ชั้นที่4กันต่อนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นที่4เนี่ยชั้นที่4เจ้าของก็ทำเป็นห้อง Master Bedroom นะครับก็คือเต็มทั้งชั้นนี้เลยนะครับมีโซนห้องนอน ห้องแต่งตัว built-in ตู้เสื้อผ้าทำห้องน้ำไว้สวยๆหรูๆห้องใหญ่ๆเลยนะครับนี่แล้วก็ตรงบันไดตรงนี้มีประตูบานสไลด์ปิดนะครับเป็นบานกระจกนะครับ เดินขึ้นมาก็พื้นเป็นลามิเนตนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะครับใหญ่มากนะครับเต็มพื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านหลังนี้เลยหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับพื้นชั้นบนก็เป็นลามิเนตอย่างดีแบบนี้ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับหน้าต่างห้องนี้มีอยู่4ชุดนะเป็นบานสวิงทั้งหมดเลยด้านหน้ามี3ชุดแล้วก็ด้านข้างนี่มีประตูออกไป terrace แล้วก็ฝั่งนี้มีหน้าต่างอีก1ชุดนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านเลข4นะครับ โอเคเดินมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนของ ห้องแต่งตัว built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับนี่นะครับท่านใดที่มี เสื้อผ้าเยอะนะครับทั้งห้องนี้นะครับเอาไว้ให้เก็บเสื้อผ้าท่านได้เลยนะครับ นี่ built-in ไว้ให้สวยๆชุดใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องใหญ่มากนะครับ ทำไว้แบบสวยหรูเลยมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า2อ่างนะครับ กระจกบานใหญ่ๆมีอ่างอาบน้ำนะครับ มีกั้นห้องอาบน้ำไว้เป็น กระจกแบบนี้นะนี่เลยแล้วก็มีอ่างอาบน้ำจากุชี่นะครับ นี่ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย1ตัวนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อทาวน์โฮมละแวกนี้นะครับใกล้มอรามใกล้แยกลำสาลีใกล้เดอะมอลล์บางกะปิใกล้ห้างซีคอนสแควร์นะครับเส้นรามคำแหงเส้นศรีนครินทร์นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับหมู่บ้านอนันตราทอปิคอลนะครับ หัวหมากซอย 11 นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับทาวน์โฮมสวยๆหลังมุมหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย